เงินเดือน 9,000 น่ะแม่บ้านรปภ.อะไรพี่มาเหอะพี่ได้คันนี้ไปขับแน่นอน ออกรถ100ผ่อน 4,000 ออกรถ100ผ่อน 4,000 ออกรถ100ผ่อน 4,000 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับสู่รายการสาระดีๆวันนี้มาในช่วงถักของเรานะครับผมช่วงรายการรีวิวรถใหม่ที่ Perfectcar Channel เหมือนเดิมครับผมพบกับปักผู้ดำเนินรายการครับณตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ดีๆครับ Perfectcar ลาซาล 87 ครับผมใครเดินเข้ามาบอกมาหาปักได้เลยบอกเจอใครก็ได้บอกมาหาปักได้เลยเดี๋ยวปักดูแลให้ครับผม ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นะครับผมน้องบรอนคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาใจผู้หญิงตัวเล็กแม่บ้านมีลูก รถวิ่งงานรถใช้งานรถไปเรียนของนักศึกษาหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศจบใหม่ทุกท่านที่อยากใช้เงินออกรถเพียงแค่100บาทและผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆถึง 5,000 บาทนะครับผมแล้วแต่ท่านจะเลือกได้ท่านชอบโปรโมชั่นแบบไหนท่านเลือกได้ครับแต่ไม่ว่าท่านจะเลือกโปรโมชั่นแบบไหนสิ่งที่ทุกท่านได้เหมือนกันคือรถคันนี้ครับผมคือรถ Suzuki Swift ปี 2013 ตัว GLX นะครับผม GLX ปี 2013 คันนี้รับซื้อมาจากหน้าร้านครับผมเจ้าของเอามาขายนะครับผมเป็นรถบ้านแท้ๆ1,000%นะจ๊ะ1,000%นะจ๊ะเจ้าของเอามาขายเองครับสีเป็นสีเดิมๆโรงงานครับ สีซิล สีอมตะนิรันดร์กาลครับแต่ก็ต้องบอกว่าจุดขายของ Suzuki Swift ผมจำได้เลย ตอนเปิดตัวมา กระแสไม่ค่อยดีกระแสไม่ค่อยมี พอมาถึงเริ่มมาสักพักหนึ่งจนบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ในตลาด Ecocar ผมมองเลยว่าเป็นแบรนด์ที่แชร์ Market Share ได้เยอะมากๆตัวหนึ่งเลยครับเพราะตอนผมขายป้ายแดงอยู่บอกเลยตัวนี้คนแห่ไปหาตัวนี้เยอะมากครับผมขายแบรนด์อื่นนะแต่คนไปหา Swift กลุ่มลูกค้ามีครับด้วยจากดีไซน์ครับดีไซน์ที่ดูไม่เรียกว่า ทันสมัยอ่ะดูไม่แก่ภายในกว้างนั่งสบายและที่สำคัญครับรถทรงคล้ายๆแบรนด์ตัวเล็กๆมินิ คล้ายๆกันเลยแค่แปะโลโก้ไม่เหมือนกันเลยครับผมแถมราคาประหยัดด้วยนะครับ อ่ะราคาคันนี้เดี๋ยวมาเอ่ยกันแต่ผมบอกเลยบอก ตั้งแต่หัวรายการเลยนะ 200,000 กว่าบาทครับ 200,000 กว่าบาทได้รถปี 13 ถ้าท่านใดมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Subscribe กดทีเดียวนะไม่ต้องกดหลายทีแค่ทีเดียวพอครับ โอเคครับว่ากันต่อถึงเรื่องรถสีซีลเดิมๆครับมีไฟตัดหมอกมาให้ข้างหน้าโลโก้เห็นกันอยู่แล้วครับผมเห็นกันอยู่แล้วบ่อยกันบนท้องถนนเลยคันนี้มันจะออกแนว clean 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 ครับคือไม่หวือหวาแต่ว่าดูแล้วดูเรียบแหลมไม่น่าเบื่อครับ ถ้าเป็นดาราจะเป็นใครดีนะ ถ้าเป็นดาราก็อาจจะเป็นเดี่ยวสุริยนต์อย่างนี้ถ้าใครเคยดูช่อง3น่าจะรู้จักนะอาจจะเป็นเดี่ยวสุริยนต์ดูเรียบๆแต่ว่าดูไม่น่าเบื่อดูได้อยู่ตลอดครับ ด้านอันนี้ด้านข้างของตัวรถนะให้กล้องเห็น dimension ด้านข้างก่อน ล้อครับเป็นล้อขอบ15เป็นแม็กของ RPF1 ให้ครับผมแม็กของ N ไกมาด้วยยางโอตานิครับยางเป็นยางปี 2020 ครับโอตานิเป็นแบรนด์ที่ทำยางรถบรรทุกมาอย่างนานนะครับผมดังมากนะสมัยก่อนแต่ว่าตอนนี้มาตีตลาดในส่วนของยางรถยนต์ที่เป็นรถเล็กรถใช้งานครับ ครอบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แน่นอนครับช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแน่นอนเพื่อนที่อยู่เลนซ้ายเลนขวามองเห็นคุณแน่นอนครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่มืดหรือว่าที่เปลี่ยวขนาดไหน ชอบจริงๆชอบตรงเนี้ย ชอบบริเวณเสาเอชอบบริเวณตรงหูช้างมันดำและเงามาก ดำและเงานั่นหมายความว่ามันไม่ได้ตากแดดนานสีมันเลยไม่ซีดครับเนี่ยเหมือนบริเวณยางขอบตรงเนี้ย เห็นไหมสีดำสีดำนะดำสนิทเลยกาบบีก็ดำเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ กุญแจเป็นระบบกินกุญแจแบบ Intelligent Key นะครับผมเปิดมาเดี๋ยวผมพาไปดูในช่วงของภายในนะแต่ดูภายนอกผมบอกเลยยั่วๆมากเลยคุณพี่ยั่วๆมากเลยจ้ะใหม่กิ๊บกิ๊บหัวนงหัวน็อตโอ้โหไม่ต้องพูดดาวิกากันสุดๆเลยครับ ใหม่นะเมื่อกี้ดาวิกาคือใหม่
อ๋อผมไม่ได้แก้ให้
ใช่เล่นเองก็ได้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะแผ่นเพจอยู่ครบไม่มีขยับนะจ๊ะ รถคันนี้เดิมๆสวยๆครับพี่แต่งรถสีบรอนเงินแต่งแม็กสีบรอนเงินมาให้อารมณ์ดูในส่วนของความ clean จะดูเป็น clean clean ครับกับแม็กเอ็นไก่
เอ็นไก
อ๋อเอ็นไก่ครับดูบริเวณที่ควรให้ดูได้เลยครับผมบริเวณหัวน็อตครับผมท้ายเดิมเรียกว่า ไม่มีไหนไม่ค่อยมีไหนให้ติ คุณภาพสีผมให้ 98% นะเซ็นเซอร์ท้ายมีให้ มีปลายท่อมาให้เป็นปลายท่อคู่ เรียกว่าจัดทรงมาให้ปัดหลังมีให้ไฟเบรกดวงที่3มีให้ นี่เสาอากาศ เป็นแบบสั้น บางแบรนด์ยังเป็นแบบยาวอยู่ อันนี้เป็นแบบสั้น dimension ด้านขวาของตัวรถครับ ดูไปดูมาเหมือนมินิคูเปอร์ไหมล่ะพี่ เอาไว้ง่ายมันก็คือรถทรงเดียวกันเลย แต่ว่ามันเป็นตีเป็นแบรนด์ Suzuki มันไม่ได้เป็นพรีเมียมแบรนด์ รถอย่างนี้นะครับผมชอบมากเลย 1 มันผ่อนสบาย ผ่อน 4,000 กว่าบาท 2 body มันดูล้ำสมัย body มันดูไม่เก่า 3 ครับ ไปไหนโคตรคล่องตัวเลยเจม เอาจริงๆ ไปไหน <laughs> อย่างสมมติมีที่จอดได้ป่ะ city ผมจอดไม่ได้ไอ้นี่เข้ามาเสียบแฟบได้เลยหาที่จอดง่ายครับ ไปตลาดไปรับส่งลูกผมบอกเลยว่าดีมากๆ รวมถึงใช้ในกรุงเทพหรือออกต่างจังหวัดก็ได้ครับปะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันหน่อยดีกว่า โอเคครับ ก็ต้องบอกว่า <laughs> ภายใน รถในโชว์รูมครับพี่ รถใหม่จริง ใครมาดูภายในไม่สวยผมให้ด่าให้ว่าให้ตีให้เตะผมก็ได้เลยนะ ภายในผมให้100 เต็ม 100ไม่มีตำหนิติเตียนแม้แต่ใดๆเลยครับ100 เต็ม 100ความดำของแผงประตู พวงมาลัยไม่ลอก ไม่ลอกไม่มีรอย หัวเกียร์ไม่มีรอย คอนโซลไม่มีรอย ไม่มีแตกไม่มีอะไรตรงไหนเลย แม้กระทั่งสีเบาะเนี่ยเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนปีกไม่ล้มทุกอย่างกระชับหมดครับ เอางี้อ่ะความใหม่เดี๋ยวมาดูด้วยสายตากันก็ได้ครับคุณพี่ ว่ากันด้วยของออปชันนะครับ มีออปชันปุ่มกด push start ปุ่มกด push start รถระดับนี้มี push start หลายๆเกียรติรุ่นหลายๆแบบรถปี 13 มองว่าตัวท็อปแน่นอนครับ ก็สมควรแล้วที่เป็นออปชันอย่างนี้มา กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับ มีปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ไฟตัดหมอกหน้ามี multifunction ตรงพวงมาลัยมีครับ โดยส่วนตัวผมว่า รถคันนี้ทำมาได้ลงตัวมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยเนี่ยครับตำแหน่งการนั่ง คอนโซลกลางเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะ รถปี 13 แล้ว รถ 7 ปี แต่ยังดูไม่เก่า ยังดูล้ำสมัยอยู่ เนี่ยครับ หน้าจอทุกอย่างสีเสือฟอนต์เฟิร์นมันทำมาให้ดูแล้วรู้สึกว่ามันแพง รวมถึงแอร์ที่เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะ แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลให้ด้วยนะครับผมปรับอุณหภูมิได้เองอัตโนมัตินะเนี่ยแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้มีเกียร์ L สำหรับขึ้นเขาเบรกมือครบ พูดกันตรงๆนะพี่ เอาจริงๆ ติอยู่อย่างเดียว รถคันนี้นะ เปลี่ยนฟิล์ม นอกนั้นใหม่หมดทุกอย่างพี่ ฟิล์มมันก็ตามอายุการใช้งานเนาะมันก็ประมาณ 7 ปี เปลี่ยนอย่างเดียวที่เหลือจบครบหมดทุกอย่าง ใครอยากให้ดูร้านฟิล์มมา เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวแนะนำให้ครับ ที่เก็บนามบัตรครบเอานี่จุดขายอย่างหนึ่งดูสักหลาดเลยสักหลาดข้างบนใหม่มากใหม่ไม่มีรอยอะไรเลยข้างในใหม่กิ๊บไม่มีคราบกาวติดพระเครื่องไม่มีคราบกาวติดของขลังไม่มีรอยติดกล้อง ไม่มีอะเอาง่ายๆแม่งป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยคุณผู้ชม แล้วตอนเช้าผมไปไลฟ์สดอยู่ในตัวรถมานะในช่วงไลฟ์สดของ Facebook อะก็ไปนั่งด้านท้ายผมเป็นคนนั่งด้านท้ายให้คุณเบียร์เขานั่งพูดด้านหน้าไซส์สูง175อย่างผมน้ำหนักประมาณ90กว่าๆเนี่ย นั่งด้านหลังยังรู้สึกว่าสบายเลยคุณ ก็คำว่าสบายของผมคือเข่าไม่ติดมันไม่ติดกระเบาะคันมันไม่ติดกระเบาะด้านหน้าครับผมก็โดยรวมดีครับสำหรับรถที่ผ่อน 4,000 กว่าบาททำได้ขนาดนี้ได้สภาพอย่างนี้ผมมองว่าคุ้มนะไม่คุ้มก็ไปหาอะไรมาแย้งได้เลยครับผมมองได้เลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนจริงๆครับพี่ไปเดี๋ยวผมพาไปดูหัวใจหลักของตัวรถยนต์ทุกคันละกันครับผมนั่นคือห้องเครื่องนั่นเอง โอเคครับพี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ด้านหน้าห้องเครื่อง Suzuki Swift แล้วครับ ผมชอบการดีไซน์การออกแบบของตัวห้องเครื่องมากนะ Suzuki หลายๆรุ่นเนี่ยครับตัวกรองเครื่องยนต์โทษครับกรองอากาศจะอยู่บนนี้ กรองอากาศอยู่ข้างบนผมชอบในเรื่องของการดีไซน์ที่ออกแบบห้องเครื่องให้เรียกว่าให้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเวลาอะไรเสียหรือว่าเวลา maintenance อะไรเนี่ยมันซ่อมง่ายครับผมแบตมีแบตใหม่ไฟตาแมวยังอยู่สียังเป็นสีน้ำเงินอยู่ของเหลวไม่ต่ำกว่ามิลไม่สูงกว่าแม็กครับผม และที่สำคัญครับ Perfectcar ทุกคันรถไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนั้นไม่มีจริงๆครับผม คันนี้น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะจ้าน็อตคานหน้าเดิมๆนะจ้าน็อตคานข้างเดิมๆครับผม นี่น้ำมันเบรกยังใสๆอยู่เลย maintenance มาดี ABS มีให้ครับหมายเลขแคสซี่อยู่ครบครับเดิมๆตรงนี้เลยนะครับผม โดยรวมโอเคครับห้องเครื่อง100เต็ม100ครับพี่ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึม ตามข้อต่อตามโอลิงไม่มีซึมโอเคดีคันนี้เฟี้ยว เฮ้ยถ้าไม่ติดต้องมีซิตี้ก็โดนสักคันแล้วแหละดีกว่าผ่อนมอไซค์ ผ่อนมอไซค์ NMAX ก็โอ้ย 3,000 4,000 แล้วผ่อนนี่ดีกว่า 4,000 กว่าบาทกันแดดกันฝนได้ด้วยเบื่อก็ขายได้ราคาด้วยป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูราคากันหน่อยดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่กับเจ้าน้อง Swift คันนี้เรียบร้อยที่ปักรีวิวแล้วนะครับผม ฟังดีๆนะครับท่านฟังไม่ผิดหูไม่ฝาดเสียงผมไม่เพี้ยนแน่นอนครับผมราคาปี13 GLX Swift คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 277,000 บาทครับพี่ 277,000 บาทและยังไม่ได้เป็นราคาสุดท้ายให้คุณผู้ชมนะครับผมราคาสุดท้ายของคุณผู้ชมจะเกิดต่อเมื่อคุณดูแคมเปญของเราคุณเลือกแคมเปญไหนอย่างแรกเลยแคมเปญแรกก็เรียกว่าฮอตฮิตเหมือนกันแต่ตอนนี้แคมเปญหลังจะฮอตฮิตมากกว่าแคมเปญแรกก็คือใช้เงินออกรถ100 บาทครับ คุณใช้เงินออกรถเพียง100 บาทเท่านั้นเองค่าจัดค่าโอนเราฟรีให้คุณหมดแล้วครับผมคุณไม่ต้องเสียอะไร ฟรีคือฟรีนะพี่ผมไม่ได้เอาไปแฝงในยอดจัดผมไม่ได้เอาไปบวกอะไรเพิ่มคุณพี่แม้แต่ใดๆนะครับผมให้คือผมให้ไม่เอาคือไม่เอาแมนแมนคุยกันครับพี่หรืออย่างที่2พี่จะดูเป็นโปรโมชั่น top up ก็ได้ที่พี่วางเงินจองเท่าไหร่ผมลดเพิ่มให้อีก1เท่าตัวครับรถต่ำกว่า 400,000 ผมให้ 20,000 รถมากกว่า 400,000 ผมให้อยู่ที่ 30,000 บาทครับผม แล้วแต่คุณจะเลือกนะคุณดูคันไหนผมก็มีแต่ให้กับให้สำหรับเดือนสุดท้ายในไตรมาสนี้นะครับผม และที่สำคัญครับของแถมทุกอย่างผมไม่มีตัดออกเลยไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมง ขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรวมถึงการ warranty เครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลหลังการขายด้วยครับ พี่ผมชี้เป้าให้อย่างหนึ่งนะ เงินเดือน 9,000 น่ะแม่บ้านรปภ.อะไรพี่มาเหอะพี่ได้คันนี้ไปขับแน่นอนใช้เงินออกรถ100ผ่อน 4,000 นะพี่ออกรถ100ผ่อน 4,000 พี่เอาคันนี้ไปขับได้เลยปีใหม่ไม่มีรถ Swift คันนี้ทั้งเต็นท์มีคันเดียวครับใครสนใจโทรหาปักได้เลยครับเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่อยากโทร add ไลน์ครับผมเบอร์โทรขึ้นไลน์ครับหรือว่าคุณจะสแกน QR code ด้านหน้าก็ได้โทรเข้ามาเลยมีน้องๆคอยดูแลติดต่ออยู่ตลอดหรือว่าใครอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนคุณพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ คอยเข้าไปตอบให้คำแนะนำให้นะครับผมอยากติชมอะไรบอกกันได้แนะนำกันได้ยินดีน้อมรับทุกคำติชมเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับวันนี้ลาไปก่อนกับรถออกรถ100ผ่อน 4,000 ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ